สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ บ้านสวนก็พามาอัปเดตผักที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ผักที่อยู่ในลังโฟมนะคะ ช่วงนี้บ้านสวนอาจจะยังยุ่งๆหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนๆช้านิดนึงนะคะ แต่ก็จะทยอยไปเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราก็พามาอัปเดตนะคะ ผักที่อยู่ในลังโฟมนะคะช่วงนี้เนาะบ้านสวนก็มีย้ายผักบางส่วนนะคะ มาไว้ข้างบ้านนะคะ แล้วก็เอ่อเริ่มปลูกกล้าปลูกผักเป็นบางส่วนนะคะ เวลาบ้านสวนว่างๆก็จะเข้ามาหยิบจับนิดหน่อยนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเอ่อเป็นคะน้าคะน้าฮ่องกง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะก็รอลุ้นๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีกะหล่ำด้วยนะคะ เราย้ายกะหล่ำกะหล่ำปีนะคะ มาไว้เนาะ ก็รอลุ้นเหมือนกันนะคะ มีมะเขือเทศแซมๆนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ บ้านสวนจะไม่ปลูกในแปลงแล้วนะคะตรงนี้เป็นหัวแครอท เป็นแครอทนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็จะให้เพื่อนๆชมอีกผักชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านสวนไปบ้านญาติมานะคะ ก็เลยได้มาเนาะ เขาเรียกเอ่อ เดี๋ยวบ้านสวนนึกก่อนนะคะ เอ่อ อะไรเนาะ คลอโรฟิล เขาเรียกคลอโรฟิลนะคะ อันนี้เป็นใบสดเขานะเพื่อนๆ ที่เขาเอาไปทำน้ำคลอโรฟิลนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้มาต้นหนึ่งจากบ้านญาตินะคะ หักกิ่งเข้ามานะคะ เราก็มาปักชำไว้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาแตกกอออกไปเยอะๆนะคะ คลอโรฟิลนะคะ คลอโรฟิลสด ให้ดูไปใกล้ๆนะคะ คล้ายๆผักเป็ดญี่ปุ่นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็หักมาปักชำนะคะ แก่ๆก็หักมาปักชำได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีใหญ่ เราก็ย้ายจาก กระถางเล็กนะคะ มาลงในลังโฟมเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นกระถินเนาะ มันติดมากับดิน เราก็เลยลองเพาะดู ก็ไม่รู้ว่าเพาะไปทำไมเนาะ บ้านเรามันเยอะแยะเนาะ อันนี้มะเขือเทศ อันนี้เป็นแค แล้วก็เคล อันนี้เป็นผักชี กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ บ้านสวนก็เอามาปักลงในนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันเนาะ บ้านสวนได้มาจำชื่อมันไม่ได้แล้วค่ะ ใบเขาจะห่อๆเนาะ เป็นถ้วยเลยนะคะ บ้านสวนก็ไม่ค่อยรู้จักพืชมากนักนะคะ ก็เรียนรู้จากเพื่อนๆพี่ๆได้หลายท่านนะคะ โอ้ยดอกสวย ติดดอก นี่ ดอกสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เขาเรียกต้นอะไรอีกไม่รู้ บ้านสวนซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ก็จำชื่อเขาไม่ได้ โอ้ ปีนี้ติดดอก แต่ก็เห็นดอกเขาปีละครั้ง ปีละครั้งหรือสองครั้งเนี่ยค่ะ สองดอกเลยสวยมาก อันนี้เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งไฮโดนะคะเพื่อนๆ เป็นกวางตุ้งไฮโดนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากเลย อันนี้เราดึงออกมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวนะคะ เขาบอกว่าให้เอาแช่น้ำไว้ประมาณสักน้ำเปล่านะคะ ประมาณสักห้าวันเนาะ ประมาณสักห้าวัน เพื่อให้เขาคายพวกปุ๋ยออกนะคะ บ้านสวนก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขี้เลื่อย สามีเขาเอามาให้ขี้เลื่อย แล้วก็เปลือกไข่ กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ แครอท เออ หัวไชเท้า ไม่ใช่แครอท เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ เอ่อ แกงอะไรอะ บ้านสวนนี่เลอะเลือนใหญ่แล้วเนาะ จำอะไรก็ไม่ได้ อันนี้บ้านสวนก็ลองทำนะคะ ปลูกมะเขือเทศกับหัว ต้มจับฉ่าย บ้านสวนนึกได้แล้ว ต้มจับฉ่าย นี่ดอกเขาเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้ผักกาดขาวต้นใหญ่มากเลยค่ะ เอ่อ ที่ต้นใหญ่นะคะ เขาแตกแขนงออกมานะคะเพื่อน เขาแตกแขนงออกตามกิ่งนะคะ มันก็เลยกลายเป็นต้นใหญ่เนาะ อันนี้เอาไว้โชว์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเด็กๆจะมาเยี่ยมเราที่บ้านอีกแล้วนะคะ ก่อนปิดภาคเรียน สำหรับอนุบาลสามเทอมสุดท้ายนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอะโวคาโดที่เราเพาะจากเมล็ด ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนจำได้เนาะ เนี่ยค่ะ โตขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้เนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็แตกแขนงแตกกิ่งออกมาแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นของพี่บีเนาะ นะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรผักชีอะไรนะ นะคะ กำลังแก่เรื่อยๆ อันนี้ผักชีลาวเราก็ตัดกิ่งของเขาออกไปเนาะ เอาไว้ไปปักชำนะคะ เอาไว้ปักชำ อันนี้เป็นซูกินี่นะคะ ซูกินี่ของเราเนี่ยมันติดลูกก็ติดลูกติดดอก แต่เวลานั้นมัน มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วว่า นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดอกเขาจะเน่า หรือเป็นเพราะว่าเรา เอ่อ รดน้ำใส่ ในดอกเขาก็ไม่ทราบเนาะ สงสัยเราจะรุนแรงเกินไป ดอกตัวผู้ก็จะบาน ช้ามากๆ ดอกตัวผู้ก็จะบานช้าๆมากๆ เดี๋ยวเรารอปลูกอีกรอบหนึ่ง รอลุ้นไปอีกค่ะ อันนี้เป็นมันเทศ มันม่วง ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนแล้วเนาะ พออากาศร้อนๆนะคะ ไอ้ถั่วลันเตาของเราก็ชักจะไม่ดีละ อันนี้เป็น สะระแหน่ ที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ หนึ่งซองนะคะ ขึ้นไม่กี่ต้นเองเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาสามารถปักชำได้อีก เดี๋ยวเราก็ย้ายไป ใบใหญ่มากนะคะ เราใส่น้ำปุ๋ยของเรานะคะ อันนี้เขาเริ่มแตกแขนงไปเรื่อยๆเนาะ ถึงจะมีน้อยต้นแต่พอเวลาเขาแตกแขนงออกไปอ่ะ มันก็จะได้เยอะนะคะ อันนี้นะคะ บ้านสวนจะให้เพื่อนๆลองบอกบ้านสวนหน่อยนะคะ ตอนที่บ้านสวนสั่งเมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเคลม่วง เคลม่วงนะคะเพื่อนๆเป็นเคลก้านม่วงเนาะ แต่ดูแล้วตอนนี้นะคะ ก้านเขาม่วงจริงๆค่ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะใช่โคลบีหรือเปล่าเนาะ โคลบีม่วง ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โคลบีม่วงเนาะ ตอนเราสั่งมาเขาบอกว่าเป็นเคลม่วง แต่ทำไมเขาถึงได้มีลักษณะเป็นหัวเป็นตุ่มแบบนี้ก็ไม่รู้ ตอนนี้เคลของเราก็มีหลายต้น อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่เราจะทำการกลับหัวนะคะ ก็เตรียมไว้ก่อนเนาะ ให้เขาฟื้นคืนสักวันสองวันแล้วเราค่อยไปห้อยหัวให้เขานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เคลต้นเล็กไดโนเสาร์เคลก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็พามาอัปเดตผักที่อยู่ในกระถางนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน เราก็ย้ายไปย้ายมานะคะเพื่อนๆ ย้ายไปย้ายมา ก็เป็นเพราะว่าเราจะไม่ปลูกในแปลง เราก็เลยย้ายเข้ามานะ เป็นเพราะความเสียดายนะคะ จะถอนทิ้งก็ไม่ใช่เนาะ ก็เลยถอนมาปลูกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแล จะมาดูแลบำรุงรักษาเขาใหม่นะคะ เพราะว่ารากเขาก็อาจจะเสียหายไปบ้างนะคะเพื่อน อาจจะเสียหายไปบ้างนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ